คนแตกครับ เรียบร้อยครับ ไม่ตาย แตกครับ แตก ผมบอกเลยเกมนี้ผมของจริง บอกเลยว่าเกมแนวแบบเนี้ยผมเนี่ยอยู่แรงสูงตลอด เดี๋ยวเราทำการดักรอ ส้มเอาคิวด้วย กระสุนหมด โอ้โห โอเค map พอร์ตนะครับผม team deathmatch โอเคนี่เป็นเกม2แตก นี่บางอาจลอยหลังข้าเหรอ โดนไปสิ แตก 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 โอ้ยไหลเลย ไหลเลย แตก แตกท่านผู้ชม แตก แตก ผมก็แตก โอ้ defeat โอ้ท่านผู้ชม ตาย ผมแพ้
เป็นเกมที่โคตรยาก